เฮิมบัดนี้
เอาว่าไป
อังคันพุธบ่เว้าฮอดประหัสสุกกะบ่เกี่ยวเว้าฮอดเสาอย่างเดียว
โอ้มื้อดีวันดี
เสา อย่างเดียวดอกท่อนี้สันสิเว้ากะเรื่องเสา
ว่าไปว่าไป
แม่นสร้างเฮือนสร้างเล่าเลือกเอาเสาเสาแข็งแกร่งสร้างบ้านใหม่หรือตกแต่งฉันสิแจ้งให้ฮู้เสาดีแท้ว่าจังใด
เลือกเอาเสาว่าติ เอา
เอาหยังล่ะก้ามาทั้งฟังทั้งส่อแท้เราเนี่ย
อันนี้แม่นแหละสูตรคนเกี่ยวกับมงคลสร้างบ้านสร้างอาคารแม่นบ่เอา
แม่นก้าเสาหัวบ้านหัวให้หัวน้ามูนั่นล่ะก้าเนี่ย
โอ้ขอท้าแท้
ถ้าบ่
เอาว่าต่อเอาม้วนๆ เออ
เอาวันมงคลเลิกแท้เลิกดีสิสีอ่านเว้าเรื่องเหือนและบ้านมงคลแท้ได้แก่เสา
เอ๊ะสร้างวันเสาร์มงคลที่สุดว่าที่เอาเว้าอยู่น่ะ
โอ้ยเรื่องมือเรื่องวันเอาแต่เพิ่นสิหาอันทอก้ามันแล้วแต่ปีแต่เดือนพร้อมวันใดนั่นก็สร้างเพิ่นสิหาเอาหั่นละ
เอา ปัดว่า แน่เจ้าคือว่ามงคลแท้ได้แก่เสาสนะว่างั้น
โอ้ยก็บ่ฟังให้จบแล้วจังค่อยสอไว้นี่ก็ได้
เอามีต่อเตียว
มีตัวฟังซื่อๆติสอดูมันสิจบจากเที่ยหรือ
เฮ้อ เอาว่าต่อรถสันเอาบัน
ไม่ อย่าสอเด้อบ้านน่ะ
ว่าไปรถ
สร้างมือใดก็ตามถอนคันใส่เสาบ่เข้าท่าสิเป็นทุกข์ในอุลาคันว่าเสาแตกมั่งเฮือนเจ้าสิเล่าพัง
เออ เสาแตกมั่ง งั้นเจ้าสิเล่าพัง
คิดดีๆอีกครั้งฟังฉันสิบอกกล่าวมงคลได้แก่เสาเสาที่ฉันว่านี่สิดีแท้ว่าซ้ำใด
เอาคือไปไรนั่นเนาะบัน ฟังแป้งแป้งเริ่มงงแล้วเด้อบัน
เสาดีๆก็ต้องใส่ตามใจท่านต้องการสั่งท่านสิสั่งอีหยังฟังดีๆแล้วจื้อไว้หาอยากได้ไปสั่งเอา
เออ
ให้ตรงไปไทยเจริญพรเสาปูนเด้อละเจ้าบ้านนกเจ้าเฮาเคยเห็นเป็นบนทำเสาปูนทรงขายหลายล้น
โอ้ยว่าสิว่าหยัง ว่าไป โอ้ยอ้าว
นี่อย่างอีกละก้าวะนะ
ที่เจ้าเว้าเรื่องเสาๆอยู่นี่บ่แม่นเว้าเรื่องของวันเสาร์ดอกว่าติน่ะฟังเบิ่งน่ะ
เบรกหยังดอกเว้ย เอาก็ยังว่าวันใดก็สร้างว่ามงคลคันใส่เสาปูนที่บ่ได้คุณภาพบ่ได้มาตรฐานอาคารบ้านเฮียนจ้างก็บ่มงคลให้เด้อเนี่ยก้าแม่นบ่สั่นตัวว่าน่ะ
เออ นั่น ติล่ะ โอ้ยเฮ้อ งึดไหล ก็แม่นหั่นละเอาเจ้าก็เว้าให้ผมงงตั้งโดนไว้ล่ะสรุปเจ้าเว้าอยู่นี่มีประสงค์หยังก็เดี๋ยวนี้เอางงเว้ย
ตัว งงหยัง เอาก็ยังว่าเอาอยากแนะนำให้ผู้เพิ่นสนใจอยากได้เสาปูนที่มีคุณภาพมาตรฐานเพื่อให้ความสบายใจแก่เจ้าของบ้านเจ้าของเฮียนหรือผู้อยู่อาศัยสันดอกเพราะร้านไทยเจริญพรเสาปูนเพิ่นผลิตดีเสาทุกหน้าทุกนิ้วทุกขนาดอาคารสำนักงานบ้านอยู่โกดังโรงงานตางๆเพิ่นรับรอเสาตามสั่งสิเป็นเหล็กเสริมใส่ภายในทุกขนาดมาตรฐานสั่งเพิ่มได้ตามแท้ผู้สั่งทำพร้อมผู้ละก้า
โอ้ โอ้ยปัดว่า เออ ว่าไป ต่างๆ ขนาด โอ้เน้นคุณภาพแท้ๆด้วยเอาฟังเบิ่ง
เน้นว่าบ่ได้คุณภาพตามต้องการเพิ่นยินดีคืนเงินทุกบาททุกสตางค์จากหันเพิ่นยังมีทีมงานดีดบ้านดีดเฮียนไว้คอยบริการอยู่หลายทีมบริการทั่วราชอาณาจักรพู้นว่าเสาปูนสั่งแล้วเพิ่นก็บริการส่งให้ทั่วประเทศพร้อมพู้นล่ะก้า
เออ โอ้ โอ้สุดยอด เออ สั้นดีแล้วเอาห้าผมได้แนะนำลุงผมได้ยินเว้าอยู่ว่าสิดีดเฮียนหลังเก่าแล้วสิสร้างบ้านใหม่นำห้าผมได้แนะนำแล้วไปสร้างเสาปูนหม่องนี้ผมขอเบอร์เพิ่นแหน่เอามีบ่เจ้า
ดีด้วย นั่น พอดีด้วยหั่น มีด้วย 087จดเอานะ
เอาได้แล้วเอา
ละร้านไทยเจริญพรเสาปูนเด้อก้าอยู่บ้านนกเจ้าตำบลโนนกอกถนนเกษตรสมบูรณ์หนองบัวแดงเฮานี่ล่ะสร้างน้อยด้วยผู้บริหารอยู่หั่นบริการถืกใจถืกใจตัวหั่นน่ะ
เอาซะละเอาผมไปดอกบาน
เอาบ่ฟังแหล่ต่อติก้า
เอารถเอาผมไปดอก
เอาไปสนะคันบ่ฟังต่อน่ะ